สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง456ป่าแมวเลยนะครับผมนี่เราก็อยู่กับค่าย UF98 เนาะครับเนาะเอามาพี่น้องให้มาเล่นเกมใหม่ของค่าย PG นะครับผมนะก็ทุน 10,000 เนาะครับเนาะมาเดี๋ยวเราล่าโบนัสไปที่ bet 400 เลยแล้วกันนะครับผมมา <laughs> แล้วก็ 1,000 รอบเงาๆไปครับผม ก็อ๋อเป็นเกมสไตล์ combo นะครับผมนะ ก็เป็นเกมใหม่ของค่าย PG นะครับ เอาอันดับแรกก็สวัสดีคนยังไม่ทันได้นอนนะครับเนาะแล้วก็คนนอนยังบ่ทันเตือนนะครับผมนะ มื่อนี้ก็เปิด season มาก็เกมใหม่ค่าย PG อีกแล้วนะครับ ขยันผลิตเหลือเกินนะครับผมนะ นี่อย่างนี้ เอา scatter เอาเข่าแล้วตัวนี้พี่น้องเอาพี่น้องเข่าโบนัสเลี้ยวนะครับผมนะ เอา scatter 3ตัวเข่าโอ้มันเป็นอย่างนี้นี่เองไหม มาเบิ่ง feature ในโบนัสหน่อยละกันนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ เนี่ย combo ปึ้ม แล้วเพิ่มตัวคูณอ๋อ เป็นเกมสไตล์ combo นะครับผมนะแล้วก็ combo เพิ่มตัวคูณนะครับผมประมาณนั้นนะครับผม เอาคูณไปตีครับผมนะเอา combo ไปตีนะครับผม bet 400น้ำเอาคูณก็ไปตีนะครับผม <laughs> ได้อยู่ครับผม 5,000 แล้วครับผมตอนนี้เอา กระบองอ๋อมันเป็น feature ขยายแถวออกนะครับผมนะ จากสี่ก็คืออยู่นะครับ feature นี่ก็ได้อยู่นะครับผมนะ เนี่ยมันขยายออกอีกเนี่ย มันขยายไปบักกว้างเลยเด้อว้ายบักเขียกระเป๋าสวยงาม <laughs> มาอีกแล้วไปแล้วก็สวยงาม เค ว้าววายมาที่ก็สวยงามโอ้ย ห้วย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  40,000แล้วเด้พี่น้องเอ้ยเรียบร้อยครับผมบางไงแตกนะครับ เอาบ้างนี่ก็ซูเปอร์ไปอีกหนึ่งเทเนาะครับเนาะ 34,000 พี่น้อง เอาแตกร้อยเท่าไปแล้วนะครับ แต่ spin ก็สิเบิดแล้วเนาะ สวยงาม สกิดบ่ได้ดอก bet 400 <laughs> สกิดเป็นโดนสกิดเป็นโดนเนาะครับเนาะสวยงาม ตอนนี้ก็คูณเท่าไหร่แล้วเนี่ย โอ้มันจะขยายออกเรื่อยๆนะครับเอาโอเคครับผมก็จบเรียบร้อยนะครับเนาะก็จบไปที่100 กว่าเท่านะครับผมนะอ่ะ ถือว่าได้อยู่ ไปกันต่อครับผม โอ้ฟีเจอร์ก็น่าสนใจอยู่นะครับผมนะ เป็นเกมลิงโกกดักด้านนะครับ เกมลิงโกกดักด้าน ซึนหมอปุงนะครับผมนะ ไปกันเรื่อยๆครับผมพี่น้องเอ้ย เพียเข่ารอบที่2นะครับผมนะเกมใหม่ มันมีอยู่2อย่างนะครับผมนะเกมใหม่นะครับเนาะกับเสถียรกับไม่เสถียรนะครับผมนะถ้ามันเข้ามาใหม่ๆเนาะครับเนาะ ถ้ามันเข้ามาใหม่ๆแล้วไม่เสถียรนะครับผมก็ บางทีเขาก็อาจจะฟุกไปแตกเอาแตกเอาแล้วก็ฟ้าวหนีนะครับผมนะ <laughs> อีเลีย แต่บางทีมันเข้ามามันยังไม่เสถียรนะครับผมกินอย่างเดียวนะครับผมนะประมาณนั้น โอ้มันก็จะขยายออกสองซองปึ๊บพอคอมโบปึ๊บมันก็ขยายออกอยู่บ่โห เป็นฟีเจอร์อย่างนี้นี่เองคอมโบข้างนอกไม่มีตัวคูณนะครับผมนะ <coughs> ไปกันเลยๆครับพี่น้องนะ ดูเชิงนะครับผมนะ เกมใหม่นะครับเนาะ โอ้ขยันผลิตอีหลีนะครับผมนะค่าย PG เนี่ยขยันผลิตเกมจริงๆนะครับเดือนละเกมได้มั้งนะครับผมนะ เดือนละเกม2เกมได้เลยนะครับ พอคอมโบปุ๊บขยายแถวออกอีกบ่ ปึ๊บปึ๊บนี่ขยายออกอีกครับพี่น้องอ๋อ ปึ๊บ ขยายออกอีกบ่ ซ้ำนั่น โอ้บ่ขยายนอกจากอันกระบองมาพี่น้องกระบองมาปั๊บมันจะขยายเนาะครับเนาะ ประมาณนี้นะครับผมนะกับเกมใหม่ ขยายปากออกอีก โอ้มันเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับผมนะฟีเจอร์ก็น่าสนใจอยู่นะครับผม ตอนนี้ก็จาก50,000กว่านะครับผมนะเล่นไปเล่นมาก็ดูดข่อยไปเรื่อยๆนะครับผม <laughs> ดูดข่อยไปเรื่อยๆแล้วนะครับตอนนี้ เอาผมขอ save 40,000ไว้ละกันเนาะครับพี่น้องเนาะจังไดก็เอาเบิ้งแค่ฟีเจอร์มันก็พอนะครับผมนะแตกดีบ่แตกดีก็ไปลองกันเบิ้งเอานะครับ เอานี่เหลืออยู่1,000กว่าเนี่ยเอาข่อยจะเซาเลยเด้ จังไดก็ได้เห็นโบนัสแล้วนะครับก็ถือว่าสำเร็จแล้วนะครับผมถือว่าได้เห็นฟีเจอร์แล้วนะครับผมนะ พอพี่น้องโอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมนะกับเกมใหม่ค่าย PG นะครับผมนะกับเกมลิงโกกดักด้านนะครับผมนะ <laughs> เอาโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปหาเหรียญแนวใหม่กันดีกว่าเนาะครับพี่น้องเนาะก็ทิ้งไว้แค่นี้ละกันนะครับผมนะกับเกมใหม่ค่าย PG เนาะครับเนาะอ่ะโอเคไปแตกแล้วก็ไปเอาข้ามุย